สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch5 IT ครับเวลาดีๆ1ทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกันวันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับก็มีเทคนิคดีๆในการใช้งาน Notebook มาฝากครับกับการลดอุณหภูมิ CPU ใน Notebook ด้วย Windows 10 ครับต้องบอกว่าเราสามารถเข้าไปตั้งค่าใน Windows 10 ที่สามารถช่วยลดอุณหภูมิ CPU ใน Notebook ได้ด้วยซึ่งมีน้องๆสอบถามว่าเวลาใช้งาน Notebook แล้วเผอิญว่ามีพัดลมเนี่ยเสียงดังพัดลม CPU เสียงดังนะครับอุณหภูมิของ CPU ก็สูงสูงทำยังไงได้บ้างจะสามารถช่วยลดอุณหภูมิได้วันนี้เรามาดูวิธีการตั้งค่าใน Windows ครับง่ายสะดวกเดี๋ยวไปดูดีกว่าครับครับก่อนจะไปเริ่มกันนะครับพี่ก๊อฟขออธิบายก่อนว่าวันนี้เทคนิคที่จะแนะนำก็คือการตั้งค่าในการจ่ายพลังงานไฟให้ CPU นะครับซึ่งจะบอกว่ามันเป็นผลสำคัญเหมือนกันนะครับที่ทำให้ CPU ของเรานะครับใน Notebook เนี่ยมีความร้อนสะสมนี้แตกต่างกันไปนะครับเพราะว่าต้องบอกว่าถ้าเราสังเกตดีๆนะครับวิธีการง่ายๆนะครับยกตัวอย่างง่ายๆก็คือพี่ก๊อฟเปิดตัวที่วัดอุณหภูมิ CPU ให้เห็นภาพก่อนนะ ตอนนี้พี่ก๊อฟเปิดขึ้นมาเนี่ยอุณหภูมิที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับก็คือเริ่มต้นอยู่ที่ 64 ถึง 74 นะครับในส่วนตรงนี้นะครับเปิดแบบธรรมดานะครับก็คือยังไม่เปิดอะไรทำงานเลยนะเปิดแค่โปรแกรมเดียวนะครับแล้วก็เอเวอเรสอยู่ที่ตอนนี้ทำงานอยู่ประมาณ 50 กว่านะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือตอนนี้พี่ก๊อฟเสียบอะแดปเตอร์อยู่นะครับเสียบอะแดปเตอร์อยู่เวลาเราใช้งานที่บ้านบางคนอาจจะเสียบอะแดปเตอร์แบบพี่ก๊อฟนี่แหละนะครับถ้าเราถอดออกมานะครับเดี๋ยวเราถอดอะแดปเตอร์นะครับถอดอะแดปเตอร์ ปุ๊บนะครับ แล้วเราปิดแล้วเปิดใหม่ ตรงนี้นะครับ เอเวอเรสอุณหภูมิเห็นไหม นะครับเหลือเท่าไหร่47นะครับ47นะครับ อันนี้เห็นภาพเลยนะแล้วก็ถ้าเราเปิดโปรแกรมแล้วกันนะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟเปิดโปรแกรมตัวในส่วนของ YouTube ง่ายๆเลยเปิด YouTube ให้เราดูกันอ่ะ YouTube นะครับเปิด YouTube นะครับ เดี๋ยวเราดูข้ามไปนิดนึงนะครับ ปุ๊บนะครับ แล้วก็ตั้งค่าความละเอียดแบบ Full HD เลยอ่ะ เห็นอะไรไหมครับอุณหภูมิอยู่ที่70เห็นไหมนะครับสูงสุดคือ78นะครับนี่เราเปิดแบบชัดเจนเลย นะครับ แล้วก็เปิดในส่วนของโปรแกรมนะครับตัวSony Vegas นะครับ พี่ก็จะเปิดให้ดูก่อนนะครับอันนี้เป็นตัวอย่างเพื่อจะได้เห็นภาพพร้อมกันนะอันนี้ใช้งานผ่านแบตเตอรี่นะ นี่เปิดมาเสร็จปุ๊บนะครับ อ่ะเปิดมาเห็นไหมครับอุณหภูมิสูงสุดของมันคือ78นะครับอันนี้คือใช้แบตเตอรี่นะครับพอเรามาดูการใช้งานไฟดีกว่านะครับ จะได้เห็นภาพนะครับว่าเข้าใจตรงกันว่าเอ๊ะทำไมอุณหภูมิมันสูงแตกต่างกันไปเพราะพี่ก๊อฟเสียบปุ๊บอะไรขึ้นเพิ่มขึ้นครับ เป็น60กว่าเลยไหมอุณหภูมิปกตินะเดี๋ยวพี่ก๊อฟ ปิดแล้วเปิดใหม่นะ ปึ๊บนะครับ อุณหภูมิเมื่อกี้นะครับ78นะ เดี๋ยวพี่ก๊อฟจะเปิดในส่วนของ YouTube เหมือนเดิมเลยครับ คลิปเดิมเลย เห็นอะไรไหมครับ 93 นะ เห็นไหม 93 องศาเลยนะ อุณหภูมินี้วิ่ง standard เนี่ย 74 นะ standard เลยนะ 74 นะ มา เปิดโปรแกรม Sony Vegas นะครับ วิ่งไป 90 กว่าเห็นไหม ตอนนี้คือ 90 กว่าแล้วนะครับ 93 เมื่อกี้ยัง 80 กว่านะครับ ถ้าสังเกตก็คือตอนนี้อุณหภูมิ max สุดเนี่ยไปอยู่ที่ 93 แล้วนะครับ ก็จะสังเกตว่าถ้าเราพูดถึงการใช้งานแบตเตอรี่นะครับ จะอุณหภูมิน้อยกว่าอะแดปเตอร์นะครับ เราจะทำยังไงล่ะให้ตัวอุณหภูมิในการใช้งานในส่วนของตัว อะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ หรือการใช้งานไฟนะครับทำให้ไม่สูงนะครับ แล้วทำให้ใกล้เคียงกับแบตเตอรี่หรือน้อยกว่านะครับทำได้ไหมทำได้ครับ ก็คือวิธีการก็คือเดี๋ยวพี่ก๊อฟจะแนะนำนะครับ ให้เริ่มต้นก็คือเราจะตั้งค่าในเรื่องของ power ในส่วนของ CPU ครับ ให้เลือกไปที่ในตัวของถ้าเกิดเห็นตัวแบตเตอรี่นะครับ คลิกขวาเลือก power option นะครับ หรือกดค้นหาครับ พิมพ์คำว่าเนี่ย edit นะครับ edit นะครับ power plan นะครับ edit power plan นะครับ พิมพ์คำว่า edit ก็จะเจอเลยนะครับ แล้วเข้ามาที่ change advanced power setting ครับ กดเข้าไปครับ ตรงนี้เป็นส่วนสำคัญคือการจ่ายพลังงาน วันนี้ที่เราจะมาคุยกันก็คือเข้าไปที่หัวข้อ processor ครับ processor เนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราต้องไปตั้งค่าคือ minimum ครับ processor อันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับ เพราะว่าการจ่ายพลังงานของตัว อะแดปเตอร์หรือตัวแบตเตอรี่นะครับ ถ้าเราใส่ไปใน minimum นะครับ ก็คือสูงสุดเลยนะครับ 100% เนี่ยนะครับ บางทีเนี่ยมันทำให้ตัวอุณหภูมิของตัวเครื่องหรือตัว CPU เนี่ยทำงานสูงจนเกินไป เราสามารถตั้งให้เหลือสัก 90 ก็ได้ครับ เริ่มต้นก่อนนะครับ เพราะว่าตรงนี้นะครับตั้งค่าเสร็จปุ๊บลองปิดดู แล้วลองใช้งานดูครับ จริงๆแล้วพอลองใช้งานดูถ้าเกิดสมมุติว่าการใช้งานของคุณแล้วไม่เกิดปัญหาเช่นกระตุกหรืออะไร จริงๆต้องบอกว่าเล่นเกมหรืออะไรเนี่ยที่พี่ก๊อฟลองแล้วก็เหมือนแทบจะเหมือนกับตัวการใช้งาน 100% นะแทบจะเหมือนเลยนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเดี๋ยวเรามาเปิดดูเหมือนเดิมเลยครับ YouTube ครับ พี่ก๊อฟไม่ได้เลือกเป็นเกมเพราะว่าพี่ก๊อฟมองว่าเกมอ่ะอุณหภูมิสูงปรับตรงนี้ยังไงก็เห็นผลนะครับ แต่ว่าที่เลือกเป็น YouTube เพราะว่าบางคนเนี่ยใช้งานแค่เบื้องต้นนะครับ เห็นไหม YouTube คุณเปิดไปนะครับ เนี่ยฮะอุณหภูมิแค่ 54 ปิดครับ Sony Vegas ครับ อย่างพี่ก๊อฟใช้งานอย่างเงี้ยนะครับเบื้องต้นเลยก็คือ Sony Vegas โปรแกรมตัดต่อ จะให้สังเกตว่าความเร็วใกล้เคียงกันไม่ได้ต่างกันนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมาปุ๊บ เห็นไหมครับ การทำงาน สูงสุดอยู่ที่ 54 องศา เห็นไหมฮะ อันนี้เสียบปลั๊กนะ ไม่ได้เป็นแบตเตอรี่นะ เนี่ยฮะ นี่คือสิ่งหนึ่งที่น้องๆบางคนอาจจะต้องนำไปใช้งาน ถ้าเกิดเจอปัญหาว่า ตัว processor ของคุณเนี่ยนะครับ เวลาใช้งานแล้ว อุณหภูมิสะสมมันมากไป อย่างเช่น 80 กว่า 90 นะครับ แล้วมันทำงานต่อเนื่องนานๆเนี่ย มันก็จะมีผลเรื่องความร้อนสะสมทำให้บางทีเนี่ยพัดลม CPU ทำงานหนักนะครับ เราสามารถปรับจูนตรงเรื่องของไฟลดลงมานิดนึงครับ ไม่ต้อง maximum สูงสุดนะครับ เอาเป็นสัก 90% เนี่ยนะครับ แล้วลองดูนะครับว่าอุณหภูมิสะสมในตัวของ CPU นั้นลดลงหรือไม่ ถ้าลดลงก็คือว่าแล้วประสิทธิภาพในการทำงานเนี่ยเป็นที่พอใจ ผมว่าก็แนะนำให้ตั้งค่าแบบนี้แหละครับ เป็นตัวช่วยตัวหนึ่งเลย ถ้าตั้งค่าแล้วประสบความสำเร็จยังไง อย่าลืมคอมเมนต์กลับมาด้วยนะครับ และนี่คือเทคนิคในการช่วยลดอุณหภูมิ CPU ใน Notebook ง่ายๆด้วยตัวเองครับ เชื่อว่าจะมีประโยชน์กับคนที่ใช้งานอยู่นะครับ ใครที่เจอปัญหานี้อยู่ลองเอาไปใช้ดูครับ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ และต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตามครับ อยากสนับสนุนเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch5 IT ครับ